หมุนโชว์ติ้วติ้วตีเข่า เฮ้อข้างเท้าใช่ส้น L สองสามสี่ไปเลยครับฝั่งที่สองเลี้ยวลง สามเหลี่ยมมาช้าช้าช้า สองสามสี่หกเจ็ดไปเลยฮึบหนึ่งรอบผ่าน สองมา สาม ฮึบแมมโบ้ ฮึบวู้นะครับเข่าสวยๆฮึบข้างเท้า ฮึบส้น L สี่สามแล้วก็เดินหน้าตรงมาใหม่หนึ่ง เดี๋ยวซ้ายออกมา ปรบมือ squat เร็วขึ้น สองตีเข่า เดินกลับ จังหวะต่อไปนี้นะครับตีเข่า สองสามสี่หกเจ็ดแปดจังหวะต่อไปนี้เขาจะเริ่มกันตัวกันละ ยกส้นตีข้างหนึ่งสองสาม F Y turn สามสี่ F Y turn ครับช้าช้าช้า ตีเข่า แต่ข้างหลังนะครับตากล้องสู้ๆสามสี่สกรูปมา ยกเข่าถอยลง เดินหน้ามาใหม่เดิน สี่ห้าหก ช้าช้าช้า double เข่า สามสี่ห้าหกกลับคืนกลาง สี่เข่าขวาเข่าซ้ายกับหลัง สี่เหลี่ยมกลับมา สองสามยกโซ่ one two three ไปเลยครับเร็วไว turn กลับขึ้น สอง ช้าช้าช้าสีเข่า ใส่ข้างหลัง เออสกรูมา สามสี่ ยกเข่าถอยหลังนะครับเรียก F Y L ข้างหน้ามากับหลังหันไปออกมาจากนะครับ ช้าช้าช้า สีเข่า เอาเริ่มฮอป พร้อมสอง เตะเท้าสูง ว้าว ข้างเท้า double ถอยลงด้วยโซ่ สามสี่ฝั่งที่สองไปต่อฮึก F Y L เอาหันหน้าออกช้าช้าช้า สีเข่าฮอป สามสี่ห้าหก double สามสี่ ข้างเท้า สองเปลี่ยนข้าง โอ้ยจะเศร้าผมเหมือนจะเศร้าผมก็ได้วะ ถอยลงสามเหลี่ยมถอยลง ช้าช้าช้า สีเข่า ซาเช่ หนึ่งสอง เออ แมมโบ้ สองสามสี่ มาเลยเข่าสลับข้างเท้า แล้วมา สองสามสี่ฝั่งที่สองถอยลง